สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลอีกแล้วนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคนที่เกิดราศีกุมภ์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ เข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ หรือถ้าเกิดใครต้องการวอลเปเปอร์เสริมดวงฟรีนะคะ ก็แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยเช่นกันนะ อ่ะ เรามาดูกันที่การงานกันเลยเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลย ขออนุญาตสับไพ่นะคะ จะเห็นกันไหม การงาน โอ้โห ปังมากนะ ปังมากนะ การงานงานสนับสนุนงานช่วยเหลืองานที่ไม่ได้เป็นตัวหลัก แต่ก็มีโอกาสทำให้งานนั้นสำเร็จ สัมภาษณ์งานก็จะได้เป็นตัวสำรอง แต่ก็มีโอกาสที่จะได้งาน งานเดินต่อไปได้โดยไม่มีอะไรมาขัดเลยนะ ในอนาคตที่จะถึงนี้นะ งานดีมีความสุข มีเพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน หรือว่าลูกค้าที่ดี ทำอะไรก็คล่องโปร่ง ปราศจากปัญหางานออกแบบงานสวยๆงามๆ ทำแล้วจะได้กำไรดีมากๆเลยนะคะ อือหือ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะ ช่วงนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ งานต้องรู้จักอันดับอาวุโส มีเด็กมีผู้ใหญ่จึงจะราบรื่นสงบสุขนะคะ แล้วก็ให้ปรึกษาผู้ใหญ่มากๆนะ เรื่องการงานเนาะ โอเค ต่อไปกันที่การเงินกันบ้างเลยนะ การเงิน อือหือ การเงินเงินมีใช้ มีให้ผู้มีพระคุณประสบความสำเร็จรุ่งเรืองได้ด้วยความกตัญญู การทดแทนผู้มีพระคุณยิ่งให้ยิ่งได้นะ แต่ว่าให้คุณรีบเก็บเงินเข้าไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องมีโอกาสได้ใช้เงิน จะต้องประหยัดนะ คนที่มีความรู้เตือนให้ฟัง หากดื้อจะเสียเงินหนักแก้ไขยาก มีคนช่วยได้แต่ก็ไม่มาก ต้องใช้ปัญญาความรู้เพื่อหาทางออกนะคะ ให้ประหยัดเงินไว้นะ เพราะว่ามีโอกาสที่กำลังจะต้องใช้เงินในอนาคตนี้นะ ต่อไปมาดูที่เรื่องสุขภาพกันบ้างนะ สุขภาพเป็นยังไงกันบ้าง มีอาการเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่านะ เรื่องหัวเข่า เรื่องสายตา ใครที่เล่นโซเชียลมากเนาะ ตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดี อาการง่วงนอนอ่อนเพลียติดโซเชียลอะไรพวกนี้นะคะ นอกนั้นปกติดีก็จะมีแค่เรื่องเข่านะ เรื่องเข่าที่ต้องให้ระวัง ระวังจะโดนหลอกขายเกี่ยวกับเอ่อ ของที่เกี่ยวกับสุขภาพอ่ะ อืม แล้วไม่ทำให้เกิดประโยชน์อ่ะ จะเสียเงินฟรีนะคะ จะเสียเงินฟรีนะ ไม่ต้องไปเชื่อกันมากนะ อ่ะ มาดูกันที่ความรัก ความรักให้คนโสดก่อนแล้วกันเนาะ จะเจอใครบ้างไหม ความรักคนโสดนะคะ มีโอกาสเจอคู่ที่เหมาะสมนะ สร้างครอบครัวได้ เจอคนรักครอบครัว ให้หมั่นไปทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะ และจะเจอเขาได้เร็วขึ้น ยิ่งคุณกรวดน้ำนะ คุณก็จะลืมคนใครที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้อะ เออ คุณก็จะลืมคนเก่าได้แล้วนะ อโหสิกรรมให้เขานะคะ ไม่ต้องผูกเวรผูกกรรมกับใครเนาะ ไม่ต้องผูกเวรผูกกรรมกับใครเนาะ อืม ดีนะ มีโอกาสได้เจอคู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ทำตัวเองให้ ทำตัวเองให้ เอ่อ ดีเข้าไว้นะ พัฒนาตัวเองให้ดีเข้าไว้นะคะ อืม จริงๆอะคุณมีปมอะไรบางอย่างนะ เออ คุณมีปมเกี่ยวกับความรักอะไรบางอย่าง แต่ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องคิดมาก เรื่องพวกเนี้ย ให้กรวดน้ำ ให้ทำใจสบายๆ เอ่อ เรื่องเก่าแล้วก็ให้ปล่อยมันไปเนาะ อืม ไม่ต้องไปคิดมาก เริ่มต้นใหม่ดีกว่า เพราะว่าคุณจะเจอคนใหม่แล้วนะคะ อ่ะ มาคนที่มีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่ คู่รักคู่ยากนะ ลำบากก็ไม่ทิ้งกัน มีปัญหามีภัยมาก็ยังรักกันแล้วก็ดูแลกันดีเนาะ ใครที่มีลูกเนี่ย ลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจ มีผู้ใหญ่ต้องดูแลนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ลูกช่วงเนี้ยจะได้ จะได้ลูกดีด้วย จะได้ลูกดีด้วยนะ อืม คือดวงคุณเนี่ยเป็นเป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะ พูดงี้ดีกว่า เป็นคนดวงแข็งเรื่องความรักเนาะ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายชีวิตคู่ได้ มรสุมที่เข้ามาช่วงเนี้ยก็จะผ่านพ้นไปได้นะ จะผ่านพ้นไปได้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีอยากบอกอะไรคุณไหมคะ อือฮึ อ่า ได้ไพ่พระแม่กาลีหมายเลขแปดเนาะ เรามาดูข้อความที่พระแม่ฝากบอกกันดีกว่านะคะ แน่นอนว่าถ้าหยิบได้ไพ่พระแม่กาลีปางนี้ เราจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เช่นเดียวกับนักกายภาพบำบัดที่กดตรงจุดที่สำคัญเพื่อให้หาย ดังนั้นวิธีของพระแม่อาจจะสร้างความเจ็บปวดรุนแรงให้กับเรา แต่พระแม่มิได้มีเจตนาที่จะทำให้เราทรมาน แต่เป็นวิธีที่จะช่วยแก้ไขปัญหา จึงอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากที่จะยอมรับวิธีของพระแม่กาลี เนื่องจากพระแม่จะใช้วิธีการจัดการแบบของพระองค์เอง พระแม่กาลีปานนี้จะปรากฏเมื่อพร้อมสัญลักษณ์รูปกะโหลกเสมอ กะโหลกแสดงถึงจุดจบและชัยชนะเหนืออัตตาตัวตน นอกจากนี้กะโหลกยังบ่งบอกถึงการเข้าถึงโลกทางจิตวิญญาณ ในระดับจิตวิญญาณเราทุกคนต่างเลือกทางเดินของตัวเองได้ พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการที่เรา เอ่อหนีชะตากรรมของตัวเอง แต่เป็นการยอมรับและเผชิญหน้ากับชะตากรรม ไม่ว่าเส้นทางที่เราเลือกจะมีความท้าทายหรือยากลำบากเพียงใดก็ตาม ไพ่ใบนี้ต้องการแนะนำว่าในความมืดมิดที่สุดเราจะได้พบกับแสงสว่าง ความทุกข์ย่อมเป็นบ่อเกิดของปัญญา จงอย่ายอมแพ้ในโชคชะตาและเชื่อมั่นในการทำงานของจักรวาลสุดหัวใจนั่นเองนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกคนโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ